สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่ผมไอแคทเกมมิ่งเจ้าเก่าเสียงเด็กเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้คุณอิทเกสปิริตฮะ ตอนนี้เล่น ID ใครครับคุณ
ดีพี่ครับผม
ID พี่แล้วนะมึงนะฮะ
ไอดีตัวเองไม่มีอวตารร่างนี้ครับ
<laughs> เฮ้ย SwiftBlade ร่างนี้สวยว่ะ
สวยดีนะคุณออกของแล้วมีออร่ามีเอฟเฟกต์ด้วย
โอ้โห มีดีดูดีมีออร่านะ เฮ้ยคุณลองออกดาบแบบว่าไฟน้ำแข็งดิ
ใช่แล้ว
อย่างสวยอะ ยังไงคุณประเด็นมาแล้ว Predator นะฮะ ก็เป็นการขออภัยด้วยนะที่ผมเข้าเกมมาช้านะ เกิด
แล้วครับพีเด
จอฟ้านิดหน่อยนะครับผม
ได้วินวอล์กแล้ว
นี่คือ part 4ใช่ไหมคุณ
หา
นี่คือ part 4ใช่ป่ะ
ฟาสสี่อะไรวะเฮ้ย
เนี่ยที่เราอัดอยู่เนี่ย part 4ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
มาแล้วฮะ
ดูนะครับมันมีเสียงด้วยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
เสียงอะไรวะ <laughs> แค่นี้มึงก็ให้กูดูเนาะ
เดี๋ยวไม่ได้
โอ้โหชักดาบไว้ให้
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เออ เสียง
มาแล้วคุณ3 ตัว
เท่เว้ย
ฝั่งก็มาแล้วฮะ3ตัว ตอนนี้คุณนิดเก็บไป3แล้วฮะตาย0ในซิด3ฮะ
เอาเลยแฟนเอาเลยครับเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โห
เฮ้ยพี่ก๊อฟโดนแล้ว
ยังไงคุณไหวไหม โอ้โหฮะ เรียบร้อยวิสเลเยอร์เก็บไป2ฮะ ไหวป่ะคุณ เรียบร้อยฮะ สุดยอดจริงๆคนนี้หยุดเขาไม่ได้จริงๆเลยนะ จะวาร์ปหนีจะทันไหม ทันด้วยนะโอ้โหคุณสุดยอดอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหตายอ่ะ
เรียบร้อยตาย
โอ้
เรียบร้อยเลยคุณงานนี้จบฮะ
โหตายเลยอ่ะคุณ
ขออภัยนะฮะ พอดีเป็นโรคไอนะ
I love you
โอ้โหน่าถูกมุกกูด้วยนะฮะตอนนี้
โอ้โห เมื่อกี้นะครับถ้ารอดนี่คือเกิดอาการหล่อเป็นอย่างมากเลยนะครับ
แต่ดันตายคุณ
แต่เสียดายครับตายอย่างเหี้ยเลย
หน้าเด้าไปวับ ต่อหน้าเขาเลยโดนเลย
ต้องรีบวาร์ปครับไม่งั้นไม่ได้ครับอันติมันนานมากแล้วก็แรงมากเลย
คุณกลัว
ดูเลยครับดาบ
วิ่งโอ้โหแม่งสวยงามอ่ะคุณ อยากได้มากเลยร่างนี้แต่เล่นไม่เป็นไงตัวนี้
900นะคุณ
900นี่เติมไปเท่าไหร่อะคุณ
ประมาณสัก500ได้ครับผม
เฮ้ยไม่ได้ผมต้องทำเสียงเด็กก่อนเดี๋ยวเขาว่าผมเสียงผู้ใหญ่ขึ้นด้วย เอาล่ะครับสวัสดีนะฮะ
คุณต้องทำเสียงครับคุณต้องทำเสียงครับเขาจะได้ไม่ต้องเสียงเด็ก
ผมต้องทำเสียงเป็นเด็กใช่ไหมฮะ เฮ้ยไม่ทำแล้วเอง อาร์ทิลี่คุณ
ดูว่าเป็นที่
แอมพาร์ดบอกนะฮะ อย่าให้ได้กระทาฟ้าก่อนนะ ได้กระทาฟ้าแล้วมึงเจอนะแอมพาร์ดบอกไว้ก่อนเลยเตือนนะมีคือเตือนนะ พีเด จะอยู่รอดถึงทุกวันนี้หรือเปล่ามาคุณอันติพอไหม โอ้โหโดนอาเชอร์เก็บไปนะ
ผมว่านึกว่าโนแมสจะตาม
เฮ้ย ผมลืมเช็คฮีโร่ขอเช็คฮีโร่กันนะคุณ ทางฝั่งของลีเจียนะฮะมีนะฮะมีหลอนะเซฟออะไรวะเซฟอริสนะฮะ
อะ
มีฟอร์เคนอาเชอ
เอาแล้วครับ
ร์โคนอสพีเดเตอร์แล้วก็อาร์ทิลเลอรี่ฮีโร่ที่แม่งยิงฟาร์มนะฮะ
เอ้า
อุ้ยแม่งโดมร่างนี้สวยว่ะติดใจเลย
ทุกคนเห็นผมหรือเปล่า
ติดใจเลยโดมร่างนี้ อยากได้อะตาร่างโอ้ดูดาบดูดาบ ดูดาบเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะแซนด์วิชบอกขอร้านหน่อยนะเพื่อนนะแม่ง เอาละครับมีการคอนเกิดขึ้น17 นาทีคอนเลยเหรอผมเพิ่งมาเองนะอย่ารีบคอนเลย ยังเช็คของฮีโร่ไม่จบทีนะฮะ ฮีโร่ฝั่งเฮโบนะฮะมีสวิปเบด
ใจเย็นนะใจเย็น
แซนวิชเอ้ยแซนเวดนะฮะโนแมดแอมพาร์ดแล้วก็วิสเลเยอร์นะครับผม ต้องเยอะกันเลยทีเดียว เยอะมามันอ่ะเยอะมามันอ่ะ ไงคุณ คิดยังไงเล่นตัวนี้ปกติเห็นสายแท้งสายกวนตีนชาวบ้านเนี่ย
นี่ยังไงครับคิดว่าจะมาแก๊งแล้วก็มาเกรียนเพื่อนหมุนละ
<laughs> อ๋อมีการบอกให้เอาป้อมเลยด้วยนะฮะ เดี๋ยวแท้งเองด้วยนะโอ้โหจริงๆเลยฮะ แต่ผมชอบอวตารร่างนี้คุณพิเศษเลยอะ โคตรสวยอะ
ซื้อเดี๋ยวคุณ
ผมไปซื้อดี ดินายป้อมนะโอ้เสียงพุดดิ้งเนี่ยน่ารักกันนะ น่ารักอ๋อ
ผมก็ชอบเสียงพุดดิ้ง เสียงพุดดิ้งมันน่ารัก
<laughs> มันน่ารักมันน่ารัก กูว่าเริ่มบ้าแล้วไอ้แสบ
ถ่ายมาจอฟ้าทุกรอบเลยนะครับ ไม่ได้โปรโมทสักทีครับผม
นะฮะ
โสดสนิท โสดโสดจีบ
ส่วนปลดถีบด้วยนะ ใครจะถีบ
โสดตัวเท่าบ้านนะผม
โพสไปเลยนะฮะใครจะถีบคุณอีเกสปิริตนะเดี๋ยวผมถีบให้นะฝากถีบได้เลยนะครับผม โอ้โห artillery ฮะยิงมาแล้วฮะนี่ไงผมแล้วฮีโร่แม่งติเกียนอ่ะ คุณโอตา artillery นี่เขาแจกหรือเปล่าได้ข่าวว่าแจกนะ <laughs> ได้ทุกคนด้วยเนี่ย
ได้ทุกคนนะเกรียนมากครับ บางคนอุตส่าห์หมุนพิโกะแทบตายเอ้ยหมุนไข่เนี่ยหมุนแจ็คพอตแทบตายกว่าจะได้
นี่แจกฟรีเจ็บใจเลยนะฮะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ยังไงจะเก็บได้ไหมเรียบร้อย artillery หลับไปอย่างน่าเสียดายนะ
เอ อสแมกดาว
แอมพาบอกขอ stun หน่อยเถิดให้เก็บมั่งที่เนี่ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วตัวลาดของทีมเลย
โอ้โห
ลาดไปก่อนพ่อสอนไว้นะฮะวิสเลเยอร์บอกนะครับผม <laughs> มีการกดคอนอีกแล้วนะฮะ ขอเหอะอย่าคอนเลยจะได้ immortal หรือเปล่าเกมนี้นะผมต้องการให้คุณ immortal นะ
เขาบอกว่ารู้จักวิสเลน้อยไป
เหรอฮะเดี๋ยวผมขอกดดูหน่อยมันแค่หัวเราะเองคุณไม่ได้บอกว่าจากทฤษฎีน้อยไปซะหน่อยฮะ
เขาพูดใหม่ครับ
อ๋อพูดใหม่อ่ะ คุณบอกดิอัดบอกว่า cast เกมอยู่ดิเขาได้ตั้งใจเล่นกันบ้างไงวิสเลเยอร์ได้ไม่ต้องลาดคุณไง
โอ้ยพี่ผมก็ไม่อยากแพ้คุณ
นานไงโอ้ผมว่าโดมร่างนี้มันโคตรสวยอ่ะ เฮ้ยดูดิแม่งโดมอวตารร่างนี้สุดยอดเลย ยังไงคุณเอาอาร์ทิลลี่ไหมนะ จะเอาเขาน่ะมาถึงบ้านเสือเลยนะฮะตอนนี้ เขาบอกว่าจะกินลูกเสือต้องเอาแม่เสือเอ้ยต้องเข้าถ้ำเสือนะฮะถึงจะได้ลูกเสือมานะ แต่คุณเนี่ยทำตัวหน้าเด้าเกินนะเสือไม่ได้นะ
ดูนะครับดูขวานะครับดูดาบครับเปลี่ยนไปแล้วครับดาบ
แหลกคะแหลก
โอ้โหสุดยอดดูแล้วดู
เกิดอาการค้างครับผมบอกแล้วอย่าเปลี่ยนมากนะฮะ เปลี่ยนเป็นค้อนป่ะคุณใช่ป่ะ
ไปแล้ว
โอ้โหแม่งสวยว่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ออกค้อนทองเลยนะครับเพื่อเปลี่ยนให้เป็นท้องเป็นท้องอ่ะ ถุยเป็นค้อน
ขอที่อะไรอะขวาหรือเปล่าไอ้มิกมึง
เออขวานกูบอกว่าท้องเมื่อกี้ไม่กูพูดผิด
โคนป้าเนอะ
<laughs> กูพูดผิดแค่นี้มึงด่าป้ากูเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเอาใหญ่เลยนะเดี๋ยวนี้เอาใหญ่เลยนะ โอ้โหคิ300เอ้ย424นะ ผมว่าคี1,000ก็โหดแล้วนะแม่งเจอคี424นี่แม่งกากกว่า1,000อีกอะงงเลย
ที่มันไม่คอนครับเพราะรอทีเดเกิด
โหลีเจียนได้ทำการคอนแล้วนะฮะ
ย่อยกชิด
จึกจ้วงแทง
จ้วงแทง
คุณไม่ย่อยกชิดจิตจ้วงแทงไปเลยอ่ะคุณ
จับจีบย่อยกชิดจ้วงแทง
นะฮะ ผมชอบว่ะแม่งร่างนี้ซื้อแน่นอนนะไม่ต้องกลัวอาเชอร์ยิงคุณแล้วยังไงคุณพีเดโดดไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันโดดไม่ก็ได้มันกระโดดไม่ได้นะไม่โดดไม่ก็ได้นะฮะ มีอาการลิ้นพันเล็กหน่อย อาร์ทิลลี่จะนอนไหม นอนหรือเปล่าเรียบร้อยฮะหลับไปแล้วฮะอาร์ทิลลี่ของเรานะฮะ ไม่ไหวหรอกคุณไปได้ไหมโอ้ไปได้ด้วยนะ
โอ้โห
หยุดเขาไม่ได้จริงๆอ่ะคนนี้นึกจะ warp ก็ warp อะฮะ
หยุดเขาไม่ได้จริงๆนะครับเกมนี้
แต่รอบแรกมึงตายฮะ ออกเป็นอะไรต่อคุณดาบสามสีนะฮะ
ดาบสามสีครับ
กูก็เห็นอยู่สองสีเนี่ยฮะ
สามสีดิคุณนี้สีแดงสีขาว
สีดำคือตัวมันใช่ไหม
พี่เดบอกมาเอ็นติครับ
เฮ้ยพี่คุณไปไหนนะ แอมพาร์ดพี่คุณอะ
อะไรนะครับ อยู่นี่ครับนี่ไง
อ๋อฮะได้ทำการสิงโนแมดเลยนะฮะ อุ้ยโนแมดตีแรงอ่ะคุณนี่คุณ โนแมดตีแรงอ่ะคุณ ตีที่ไข่สั่นเลยแม่งโนแมสอะ ยังไงคุณ ไหวป่ะเกมนี้แพ้มาเยอะแล้วนี่
ไหวเลยผมนะทุกเกม
เออเหรอฮะ
โอ้โอ้โอ้โห
มาแล้วฮะ
คอนแล้วครับได้เกิดการโหวตคอนขึ้นมาครับผม
เกิดการคอนหรือเปล่านะอย่าเพิ่งคอนเลยผมเพิ่งเข้ามาฮะคลิปไม่ยาวแน่นอนผู้ชมทางบ้านไม่ดีใจแน่นอนนะคลิปที่4นะฮะ รอตั้งนานเนี่ยเสือกสั้นนะฮะ คอนอีกแล้วคอนจังเลยไม่รู้จะเกิดการรำคาญไหมฮะฝั่งนู้น ทำไมไม่รอพีเดกันเกิดไม่รอพีเดเกิดกันก่อนนะ อาทีละรีบไปอีกแล้วไหวป่ะคุณ ให้ยำผ่านลงไปปะเรียบร้อยฮะ แต้มสวยมากแต้มสวยมากฮะเกมนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไงคุณไหวไหม เอาป้อมน้ำแล้วป่ะคุณเอาในป้อมน้ำเลยไหม ยังไงฮะแอมพาดมีแอมพาดอยู่ไม่ต้องกลัวตายนะเข้าป้อมน้ำได้สบายอยู่แล้ว
พี่ก๊อฟสิงใหม่เร็ว
มาแล้วคุณ โอ้โหฮะแม่งโคตรเกรียนนะฮะ
วาร์ปกลับครับแล้วกดออกครับผม
วับกัน
สำหรับคลิปนี้นะไม่มีคำโคนเพราะกูไม่มันเลย
<laughs> จะเอาจริงเหรอ่ะ
เอาตาคิดคำกูคิดหัวข้อ
เอาเลย
EP 4ได้แล้วนะ
เอาละฮะ อย่าลืมนะฮะเหมือนเดิมนะอย่าลืม subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ผมด้วยนะฮะถ้าเกิดไม่มีอะไรจะโพสต์ก็โพสต์ด่าเจ้าของคลิปไปเลยก็ได้นะ ทำตามลูกพี่ผมนิดนึงนะฮะ อาจจะเหมือนกันนะลูกพี่ผมนะครับขอจบการแคสแค่นี้ครับสวัสดีครับ